สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะเนี่ยหมอกเยอะมากเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังแม่คำแก้วและครอบครัวกินจุนะคะ วันนี้คุณยายก็ได้มาตัดสับปะรด สับปะรดที่นี่นะคะอยู่เขตระยอง เขตระยองคุณยายจะอยู่บางละมุง อันนี้เป็นเขตระยอง หมอกทั้งนั้นเลยนะคะมองไม่เห็นอะไรเลย วันนี้คุณยายกับคุณตาวิ่งสองเที่ยว ให้แม่คำแก้วเที่ยวหนึ่ง ให้น้องดอกคูณกับน้องแพร ช้างฝากอีกเที่ยวหนึ่งว่า วันนี้ยายก็อยู่คนเดียวนะคะตัดที่นี่นะคะ ตัดรอตาตั้งแต่ตีตีสาม เรามากันตั้งแต่ตีสาม ตาไปส่งเที่ยวหนึ่งแล้วไปให้แม่คำแก้ว ไปตั้งแต่ตีห้านะคะยายก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ตัดรอตา เพื่อตาจะได้มาเอาอีกเที่ยวหนึ่งเพื่อจะไปให้แม่ดอกคูณกับแม่ แพรของเรานะคะช้างน้องชาย เราจะได้วิ่งทีเดียวเลยส, สองเที่ยวเลย อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปตัดหญ้า วันนี้เอาสับปะรดให้น้องๆกันก่อนนะคะ หมอกหนามาก อืมยายจะอยู่คนเดียวอย่างนี้แหละค่ะ ชินในการอยู่ ถ้าวันไหนสองเที่ยวก็จะอยู่อย่างนี้แหละค่ะ แม่แก้วเที่ยวหนึ่ง แม่ดอกคูณกับแม่แพรช้างน้องชายเที่ยวหนึ่ง ตามาแล้ววันนี้เอาคันนี้มาจะได้ใส่ทุกๆเยอะๆหน่อย ตาขับช้านะคะเพราะว่าวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดีหมอกลงเยอะ วันนี้ก็ ยายก็ต้องขอขอบคุณนะคะควานกี้นะคะ ที่แนะนำยายนะคะแล้วก็ ช่วยดันช่องให้ยายนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ของควานกี้ ทุกทุกคนเลยนะคะแล้วก็ ทั้งใหม่และเก่าทุกๆคน นะคะ ยายอุก็ไม่มีอะไรที่จะพูดมากนอกจากคำว่าขอบคุณและก็ขอบคุณนะคะ นะ ควานกี้ของเราก็มาแล้วนะคะอืมมาตัดสับปะรดด้วยกัน ยายก็ดีใจค่ะที่มีคนเข้ามาดูยายเยอะยายก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ของพี่ มัม ของเรา แล้วก็การแนะนำของควานกี้ที่ช่วยยายนะคะเพราะยายก็ไม่ค่อยจะรู้อะไรมากมาย พูดผิดพูดถูกตามภาษาของยายแหละค่ะบางทีพูดผิดพูดอะไรไปมั่งก็ยายก็ขอโทษนะทีนี้ด้วยนะคะพูดไปวนวนไปวนมาก็สับสนนิดนึง คนแก่แล้วค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ยายก็จะมาให้ดูการตัดบักนัด สองเที่ยวเลยนะตาให้ไอเที่ยวนี้ให้ดอกคูณกับแม่แพร นู่นค่ะควานเกียบอยู่ใกล้กันแค่นี้นะคะมองกันไม่เห็นเพราะว่าหมอกลงหนาลงเยอะมาก วันนี้จะสายนิดนึง เพราะว่าสองเที่ยว เอาไปฝากน้องๆเรา เพราะพรุ่งนี้จะตาจะไปธุระด้วยจะไปตัดหญ้าด้วย ก็เลยต้องตุนสับปะรดก่อนวันนี้ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาไปตัดหญ้าอย่างเดียว <laughs> เป็นยังไงตา มองเห็นทางบ่
เออขับรถยากจัง
ขับรถยาก มันมืดได้แน่บ่เห็น เบิ่งว่ะ เนี่ยขนาด หกโมงกว่าๆนะคะเนี่ย
เจ็ดโมงแล้ว
หกโมงเจ็ดเจ็ดโมงแล้วเหรอ
เจ็ดโมงครึ่งจะครึ่งละมั้ง
อู้ยังมองไม่เห็นอีหยังเลย ในการตัดสับปะรดของเรานะคะตัดเสร็จก็จะโยนขึ้นรถค่ะทีละต้นอย่างเงี้ยแหละค่ะตาเขามีแรงหน่อยเขาก็ทีละสองกอ ยายก็ทีละกอแล้ว สองเที่ยวมันนี่มืออื่นสิได้บ่ต้องมา อืม สร้างหาโตเอาสองเที่ยวก่อน มืออื่นสิได้ไปตัดหญ้า นี่ค่ะวิธีการที่เราจะเอาสับปะรดขึ้นรถนะคะ ทีละต้นทีละต้น เราจะมากันตั้งแต่ตีสามของทุกๆวันนะคะเพราะมันไกลบางละมุงเราอยู่บางละมุง เรามาตัดที่นี่ก็เขตระยอง บรรยากาศยามเช้านะคะดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีบ่มีโควิดจ้าแถวเนี้ย <laughs> บรรยากาศรอบๆ ชีวิตของคนเลี้ยงช้างนะคะก็จะประมาณนี้ของทุกๆวันของทุกๆเช้าค่ะ กลับจากนี้ไปยายก็ต้องไปดูช้างต่อหลานต่อนะคะ จะได้เอาน้องช้างเราเข้าร่มนะคะเพราะว่าน้องไอเดี๋ยวสายๆเดี๋ยวจะร้อน เราต้องเอาไปทุกวันน้องช้างเราจะได้กินอิ่ม เราเลี้ยงดีนะคะเราเลี้ยงอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่ะเหมาไว้นะคะแปลงละพัน ลูกสับปะรดแม่เก็บไว้แถวไหนมั่งอาตา เอามาไว้มั่งสิ
ไหนลูกสับปะรด
ลูกสับปะรดจะเก็บไปให้แม่แก้วอะ
คุณยายทำอะไรนั่น
อ๋อสวัสดีจ้าควานกี้
สวัสดีครับผมเป็นยังไงได้ข่าวว่ามีคนเข้าไปดูเยอะหมดตรงนี้
เออก็พอสมควรยายดีใจมากเลย
เห็นไหมได้ความรักความช่วยเหลือจากผมเนี่ย
เออยายขอบใจมากๆขอบใจจริงๆจากใจเลย
ไม่เป็นไรครับร่วมด้วยช่วยกันเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นควานช้างด้วยกันต้องร่วมด้วยช่วยกัน สวัสดีครับสวัสดี
อ่า
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีผู้รับชมในขณะนี้ หาก เอฟ ซี ท่านใดได้พบเจอหน้าของผมแล้วก็อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคุณยายอู๊ดหน่อย เป็นอีกหนทางหนึ่งที่ได้ช่วยตากับยาย
<laughs> จ้ะ
ตอนนี้ผมก็จะมาช่วยเขาเอาขึ้นรถสงสารตากับยายนะครับมาแต่ดึก
อืมท่องเที่ยววันนี้ให้แม่แพรเที่ยวนึง
คงท่องเที่ยว นะครับเลยช่วยเหลือแก
เอ่อให้คำแก้วเที่ยวนึง
แล้วก็ดีใจครับที่แกทำช่องได้ไประดับหนึ่ง ก็หวังว่าแกช่องของแกจะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าเพื่อได้ช่วยเหลืออาหารช้างของแก
อา
ที่แกทำช่องก็ไม่ได้ว่าแกจะหวังร่ำรวยเงินทองอะไรครับแกอยากจะให้
สาธุ
มีอาหารให้ช้างแกกินทุกวันแล้วก็อยากจะมี เอฟ ซี เข้ามาติดตามและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่พอจะทำได้ถึงแกจะมีอายุมากแล้วแต่แกก็มีความทะเยอทะยานที่อยากจะทำผมก็ พูดตรงผมก็นับถือแกนะครับว่าเก่งเก่งพอสมควรที่ทำได้อายุขนาดนี้ บางคนทำไม่เป็นเลยครับ ผมแนะนำยังไงก็ไปไม่ได้ <laughs> แต่แกมีความทะเยอทะยานดีครับ แล้วก็วันนี้ก็แกเก่งพอสมควร ก็ไม่เสียใจแล้วก็ดีใจด้วยที่แกทำได้ขนาดนี้ ที่ได้ช่วยแกได้อีกจุดหนึ่งถึงเราจะไม่ได้ช่วยทุนทรัพย์แต่เราได้ช่วยแบบเรื่องช่วยช่องเนี่ยถือโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะไปทำงานก่อนครับพูดพูดนานเดี๋ยวสับรถไม่เต็มรถ
ครับผม อะไรสับรถไม่เต็มรถอ่า โทรศัพท์ยายมันคือคำคำมืดมืดอย่างนี้
ทีแหละบรรยากาศมันได้นะ
<laughs> โทรศัพท์เขาเอาทีมยายเก็บมาเนาะ
ไม่เมาเลย
อืม ยายก็ต้องขอขอบคุณควานกี้นะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือยายนะคะ ทุกๆเรื่องเลยแนะนำเอ่อวันนี้ควานกี้จะมาช่วยด้วยค่ะเดี๋ยวยายทำเสร็จยายก็จะไปช่วยควานกี้ต่อนะคะ เราก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ไปบอกส่งมา
ยายตัดยังไม่เสร็จ อืมเดี๋ยวยายจะไปตัดต่อ
บาเที่ยวเลย
พอแล้ว
เออ
ไปโมงครึ่งสายแล้วนะนี่เจ็ดโมงครึ่งแล้วได้ดิ
เจ็ดโมงครึ่งแล้วค่ะ
จะรีบไปไหนคุณตา
เดี๋ยวช้างร้อนฮะเนาะอืมจ้า ต้องไปดูน้องช้างเราเดี๋ยวจะร้อนรีบเอาคอร่ม
ยังไม่รู้เรื่องอะไรสองเที่ยว
บรรยากาศยามเช้าจ้า
มาตั้งแต่ตีสามเลย
บรรยากาศดี <laughs> มาตั้งแต่ตีสามกว่าจะมาถึงนี่ก็ตีสี่แล้วไดเนาะเราอยู่
เจ้าพระยา มองลงเยอะไหมตอนเช้า
โอ้ยหมอก
ขับรถลำบากนะขาไปนะมองบนแนมเห็นไม่เห็นทางเดี๋ยวตลาดเดินพูดไหน
อืมวันนี้คุณยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ คุณยายจะเอาสับปะรดขึ้นรถเลยค่ะ เดี๋ยวสายน้องช้างค่ะจะร้อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่องพังแม่คำแก้วครอบครัวกิจจุของเรานะคะ วันนี้ยายก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปน่ารักๆจากช่องพังแม่คำแก้วด้วยนะคะ